อยากมีโหระพาไว้อยู่ไว้กินหลายๆต้น แต่ว่าบ่อยากเพาะเมล็ด เพราะเสียเวลาโดนจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้องมาชำกิ่งโหระพาไว้อยู่ไว้กิน หรือว่าขยายพันธุ์ออกขยายต้นให้ได้หลายๆ ไว้ถ้าตัดขายสร้างรายได้ก็ได้จ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้องมาขยายกิ่งพันธุ์โหระพาแบบง่ายๆจ้าพี่น้อง สำหรับมือใหม่ก็เฮ็ดได้เนาะจ้ะเนาะ หรือว่าเฮาสิเฮ็ดแล้วก็เฮาสิปลูกใส่กระถางก็ได้จ้าพี่น้อง หรือว่าเฮาสิชำใส่กระถาง 8 นิ้ว 9 นิ้ว 10 นิ้ว ไปเลยก็ได้จ้า ชำใส่แบบนั้นก็คือบ่ได้เอาออกเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ขยับขยายไปไสมาไส ก็คือชำแล้วก็คือเอาไว้ในร่มจนกว่าเขาสิติดอาทิตย์กว่าๆ อาทิตย์หนึ่ง แล้วเราค่อยเอาออกมากลางแดดกลางแจ้ง ก็คือสามารถดูแลรักษาไปได้เลยจนกว่าเขาสิโป่งสิงอก พอเก็บกินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ง่ายๆจ้ะพี่น้อง การที่เฮาอยากมีโหระพาไว้อยู่ไว้กิน เฮาบ่ต้องไปลงทุนซื้อเมล็ดมาหว่านก็ได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาไปซื้อมากินจากตลาด เฮาก็สามารถมาขยายพันธุ์ได้จ้ะพี่น้อง ชำออกต้นหนึ่งสองต้น ต่อไปเฮาก็ตัดชำไปเรื่อยๆ ตัดชำไปเรื่อยๆ ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง คือง่ายที่สุด แล้วก็ได้กินเร็วจ้ะพี่น้อง ได้กินเร็ว บ่คือเพาะเมล็ดเนาะจ้ะเนาะ เพาะเมล็ดนานได้กิน แล้วถามว่ามันสิอยู่ได้โดนบ่ บ่แตกต่างกันจ้ะพี่น้อง บ่แตกต่างกันกับเพาะเมล็ด เพราะว่าถึงจั่งใดพวกโหระพากะเพราแมงลักประมาณนี้ เฮาก็ตัดยอดอยู่เรื่อยๆ ตัดยอดอยู่เรื่อยๆ เขาก็โป่งไปเรื่อยๆ อายุของเขาก็อยู่ได้โดนคือกันจ้ะพี่น้อง อยู่ได้โดนคือกันกับเฮาเพาะเมล็ดคือเก่าจ้ะ มื้อนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้องมาชำแบบง่ายๆจ้ะพี่น้อง อันนี้แม่ลำไพชำไว้พร้อมที่สิเอาลงดินแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้พร้อมที่สิเอาลงดินแล้วเด้อ อันนี้รากเขา รากเต็มแล้วจ้ะพี่น้องนี่ รากออก พอเอาลงดินแล้วจ้ะ แม่ลำไพสิเอาไปลงดินมื้อแลงนี่ล่ะ แม่ลำไพสิเอาลงดินมื้อแลงนี่ แม่ลำไพเพาะ แม่ลำไพมีอยู่ต้นเดียว บ่ได้ปลูกไว้หลาย มีต้นเดียวก็สามารถขยายออกได้เป็นร้อยๆต้นจ้ะพี่น้อง เป็นร้อยๆต้น เฮาตัดเท่าใดมันยิ่งแตก ยิ่งแตกมา เฮาก็ไปตัดมาชำอีก มาชำอีก แล้วอีกอย่างกิ่งพันธุ์ก็คือบ่จำเป็นว่าต้องสวยหรูมาก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถึงแม้นว่ามีหนอนมีบ้งมีหยังก็คือสามารถตัดมาชำได้คือเก่า เพราะว่าเฮาต้องมาตัดแต่งออกจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาก็ต้องมีกิ่งพันธุ์นี่แหละจ้ะพี่น้อง กิ่งพันธุ์ เฮาสิเอามาจากต้นเก่าหรือว่าเฮาสิซื้อมากินจากตลาด เฮาก็สามารถตัดชำได้จ้ะพี่น้อง คือตัดยอดออกเนาะจ้ะพี่น้อง ตัดแต่งใบออก แต่ว่าแขนงนี่เฮาจะไปดึงเขาออกเด้อจ้ะพี่น้อง ตรงที่เขาโป่งแขนงขึ้นมานี่ เริ่มสิโป่งแขนงขึ้นมา เฮาอย่าไปริออก อย่าไปเด็ดออกจ้าพี่น้อง ไว้ให้เขาโป่ง สิเอาเฉพาะใบข้างล่างจ้า จะเอาเฉพาะใบที่อยู่ข้างล่างออกนะจ้าพี่น้องเนาะ ใบที่อยู่ข้างล่างเฮาสิตัดออกให้หมด แล้วก็เด็ดตัดยอดออกจ้า เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะออกดอก ตัดยอดออกให้เขาโป่งใหม่จ้าพี่น้อง ก็สามารถตัดแต่งออกแบบนี้จ้า สำหรับดินที่เฮาสิใช้เนาะ แม่ลำไพแนะนำว่า อย่าปรุงดินเด้อจ้าพี่น้อง อย่าปรุงดิน แล้วก็อย่าเอาดินที่เค็มเด้อจ้าพี่น้อง เอาดินที่จืด ดินหน้าดินเฮาธรรมดาปกติจ้า เพราะว่าถ้าชำ หลายๆ คนชำบ่ติด เพราะหยัง เพราะว่าเอาดินที่ปรุงหรือว่าดินถุงที่ซื้อมา มันมีความเค็มจ้าพี่น้อง ดินถุงที่ซื้อมาแม่ลำไพบ่แนะนำว่าให้ใช้ ที่ซื้อมาเพราะว่าเขาปรุงมาแหน่แล้ว บางคนเพิ่นก็ใส่แกลบดำมา แกลบดำเค็ม หรือว่าบางคนเพิ่นก็ปรุงแบบขี้งัวขี้ควายนั่นนู่นนี่มาแล้วนะจ้ะเนาะ สำหรับสูตรปรุงดินมาหลายๆ สูตรของเพิ่น มันสิมีความเค็มแหน่อยู่แล้วจ้าพี่น้อง คือสิมีสารอาหารแล้ว คือพืชที่เฮาชำใหม่นี่ เขายังบ่มีราก เขายังบ่ทันต้องการสารอาหาร ให้ใช้ดินนาจ้าพี่น้อง ดินนา นาดินเฮานี่ล่ะ จืดๆ ปกติ ดินเก่าเฮานี่ล่ะ ดินธรรมดานี่ล่ะ เอาใส่กระถาง อันนี้แม่ลำไพใส่กระถาง 4 นิ้ว เพราะว่าแม่ลำไพสิเอาไปลงดินจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดสิแบบว่าชำใส่กระถาง 8 นิ้ว หรือว่าใส่กระถางใหญ่ ตั้งไว้ถ้ากินเลยก็ชำใส่กระถางใหญ่เลยก็ได้จ้าพี่น้อง เอาดินใส่แบบนี้ เอาดินใส่กระถางแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งกดดินจ้าพี่น้อง ดินนี่บ่ต้องกดลงจ้าพี่น้อง ดินนี่บ่ต้องกดลง คือเอาใส่ปกติ แล้วก็บ่ต้องกดลงจ้าพี่น้อง แม่ลำไพสิบ่กดดินลง เพราะว่าเดี๋ยวกดลงดินเขาสิแน่น เขาสิเสียบยาก คือเฮาบ่ต้องได้ใช้ไม้เสียบรองเลยจ้าพี่น้อง คือบ่ต้องกดดินจ้า เอาใส่ปกติ แล้วก็โรยปูนขาวจ้าพี่น้อง เพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา ป้องกันเชื้อรา เพราะว่าผักที่เฮาตัดออกมานะจ๊ะเนาะ ผักที่เฮาตัดออกมาเขาเป็นแผลเป็นนั่น บางเทื่อเขาก็สิเป็นเชื้อรานะจ๊ะเนาะ แต่ว่าสำหรับผู้ใดบ่มีก็คือบ่ใส่ก็ได้ แต่ก็สิมีต้นติดต้นบ่ประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ ก็สิมีความเสี่ยงว่าต้นติดต้นบ่ เพราะว่าเขาก็อาจจะเป็นติดไวรัส แล้วสิเฮ็ดให้กิ่งพันธุ์เปื่อยประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้ามีก็โรยเด้อจ้ะ โรยแล้วก็เสียบไปเลยจ้ะพี่น้อง อย่าฟ้าวรดน้ำเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวรดน้ำจ้ะ เพราะว่าดินสิแน่นจ้ะพี่น้อง กิ่งพันธุ์ที่สิใช้ได้ดีก็คือเป็นกิ่งพันธุ์ปานกลางจ้ะพี่น้อง ก็สิแก่แหน่อ่อนแหน่ แต่ว่าถามว่ายอดที่เฮาซื้อมาจากตลาดใช้ได้บ่ ก็ใช้ได้จ้ะ แต่ว่าตัดส่วนยอดเขาถิ่มให้หลายเติบจักหน่อย เอาท่อนล่างๆ เขาจ้ะพี่น้อง เอาท่อนล่างๆ เขามาเสียบ ก็สิเสียบลงไปแบบนี้เลยจ้ะ เพราะว่าบ่ต้องใช้ไม้รองเสียบ เสียบรอง เพราะว่าดินเฮาสิบ่กดจ้ะพี่น้อง เฮาสิบ่กด เฮาเสียบแล้วแล้ว เฮาค่อยสิรดน้ำจ้ะพี่น้อง เสียบไว้แล้วเฮาค่อยสิรดน้ำเด้อ แม่ลำไพเสียบหลายอยู่เด้ เพราะว่ากิ่งพันธุ์แม่ลำไพบ่อึดบ่อยาก กิ่งพันธุ์บ่อึดบ่อยากจ้ะพี่น้อง เสียบสองกิ่งสามกิ่ง แม่ลำไพสิเสียบไปสามกิ่งพู้นเด้นี่ นี่แม่ลำไพเสียบสองกิ่งสามกิ่งพู้นเด้จ้ะพี่น้อง นี่ เพราะว่ากิ่งพันธุ์บ่อึดจ้ะพี่น้อง ให้หลายต้นที่สุด ให้เขาเป็นพุ่มใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง เวลาเราไปปลูกจะได้แตกพุ่มแตกกอเร็วๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จะได้แตกพุ่มแตกกอเร็วๆ เสียบง่ายๆแบบนี้จ้ะ ถ้าเราบ่กดดินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อย่าไปกดดินจ้ะ แล้วก็อย่าฟ้าวไปรดน้ำจ้ะพี่น้อง เสียบไปซะก่อนจ้ะ บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง หลายๆคนเพิ่นบอกว่าสิช้ำนั่นช้ำนี่ ต้นตอสิช้ำสิแตก บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง แตกเขาก็สามารถแตก ยิ่งแตกเขาก็ยิ่งแตกรากดีจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ลำไพสิถอดให้เบิ่งเด้อ แม่ลำไพสิถอด เสียบเสร็จนี่เดี๋ยวแม่ลำไพสิถอดให้เบิ่งที่แม่ลำไพเสียบไว้ว่าเขาสิแตกรากแบบใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่ลำไพสิถอดล้างน้ำให้เบิ่ง บ่มีปัญหาจ้ะพี่น้อง เสียบไปโลด เสียบไปเลย เสียบง่ายๆ ปลูกง่ายๆแบบนี้จ้ะ ขยายโหระพาสามารถต่อยอด สร้างรายได้ได้จ้ะพี่น้อง ปลูกใส่กระถางก็ได้ตัดขายจ้ะพี่น้อง ถ้าเราปลูก 10 20 30 กระถาง ก็บ่จำเป็นต้องว่ามีแปลงดอกจ้ะพี่น้อง ปลูกใส่กระถางก็สามารถตัดขายสร้างรายได้ได้คือกัน ยิ่งตัดก็ยิ่งแตก เฮาตัดปั๊บเฮาก็ให้อาหารเสริมเขา ให้ปุ๋ยให้หยังเขาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เขาอุดมสมบูรณ์เขาก็สามารถแตกยอดแตกแขนงให้เฮา แม่ลำไพตัดมาแล้วต้องเสียบให้หมดจ้ะพี่น้อง ต้องเสียบให้หมด เพราะว่าเฮ็ดส่ำนี้จ้ะ เฮ็ดส่ำนี้ สิค่อยทยอยเสียบ ค่อยทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง เทื่อละ 10 20 กระถาง เพราะว่ามันต้องเคลียร์พื้นที่ แล้วก็ต้องหาที่ลงที่ปลูกเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดบ่ทันจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดหลายก็เฮ็ดบ่ทัน จุ่มๆเข้าไปโลดจ้ะพี่น้อง <laughs> แม่ลำไพเสียบเยอะเลย จะได้กอใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง จะได้กกใหญ่ๆ เดี๋ยวแม่ลำไพสิถอดให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง ที่นี่ เดี๋ยวแม่ลำไพสิถอดให้เบิ่งเนาะ สำหรับการแตกรากของเขา เดี๋ยวแม่ลำไพสิถอดให้เบิ่ง เขาก็สิแตกรากออกแบบนี้จ้ะพี่น้อง ถามว่าตัดตรงข้อบ่ บ่จำเป็นจ้ะ บ่ข้อเขาก็ออกจ้ะ เขาก็จะออกตามลำเขาเลยจ้ะพี่น้อง รากเขาจะออกไปตามลำเขาเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ตัด ยิ่งตอพันธุ์ที่ว่าเราตัดแล้วเพิ่นแตก เพราะว่ามีดเฮาบ่คมบ่เข้า เพิ่นแตกเพิ่นช้ำ บ่เป็นหยังจ้ะ เขาเกิดง่ายอยู่แล้วจ้ะพี่น้อง บ่มีปัญหาจ้ะ เกิดคือเก่าจ้ะพี่น้อง ยิ่งแตก ยิ่งปลายนี่ที่เราตัดนี่ มันแตก เขาก็ยิ่งแตกรากดีจ้าพี่น้อง ยิ่งแตกรากหลายจ้าพี่น้อง เห็นบ่ นี่แหละ ง่ายๆแบบนี้จ้าพี่น้อง บ่เป็นหยังแม่ลำไพถอดออกแล้วก็ปลูกไว้ มันก็ดีคือเก่า เพราะว่าเขาออกรากแล้วจ้าพี่น้อง บ่เป็นหยังแม่ลำไพก็ไปปลูกคือเก่า อยากให้พี่น้องเบิ่งจ้าพี่น้อง อยากให้พิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่งว่าเป็นจั่งใด แตกรากออกมาเป็นจั่งใด บัดนี้แม่ลำไพสิรดน้ำจ้าพี่น้อง แค่นี้จ้า การขยายกิ่งพันธุ์โหระพาไว้อยู่ไว้กิน ไว้ต่อยอด ไว้ตัดขาย สร้างรายได้ก็ได้จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเนาะจ้าเนาะ สำหรับมือใหม่ ผู้บ่ทันเฮ็ด ผู้บ่ทันชำ หรือว่าชำแล้วก็บ่ติด เฮ็ดจั่งใดก็บ่ติด ก็เอาวิธีของแม่ลำไพไปเฮ็ดใช้ ไปปรับใช้ลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ลำไพตลอดมาจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า สำหรับคลิปนี้ไปก่อนจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ